สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงแดงทุกท่านนะครับก็มา ลุงอยากเล่านะครับในค่ำคืนนี้อ่า เมื่อคืนนะครับบอล พรีเมียร์ ลีกนะครับนัดสุดท้ายก็จบไปเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ก็เป็นนัดที่สามสิบแปดนะก่อนอื่นเราไปดูผลสักหน่อยนะครับไปดูผลสักหน่อยนะครับ วูฟนะครับเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับฟอเรสต์แพ้เชลซีไป ศูนย์หนึ่ง นะครับแมนยูก็เอาชนะแอสตันวิลล่าไป สองศูนย์ ครับเซาท์แฮมป์ตันพ่ายอาร์เซนอล หนึ่งสอง นิวคาสเซิลครับพ่ายเอเวอร์ตัน ศูนย์หนึ่ง นะครับลิเวอร์พูลครับเสมอคริสตัลพาเลซ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็อิปสวิชนะครับพ่ายเวสต์แฮม หนึ่งสาม สเปอร์ครับพ่ายไบรตัน สี่หนึ่ง นะครับ ก็เป็นผลงานที่ไม่ค่อยดีของสเปอร์หลังจากที่พวกเขาคว้าแชมป์ ยูโรปาลีกนะครับ มาได้สำเร็จนะก็สรุป ห้าทีมนะครับที่ได้ไปเล่น ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็มีลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแมนซิตี้เชลซีแล้วก็นิวคาสเซิล รวมถึงท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแชมป์ อ่ายูโรป้าครับ ส่วนแอสตันวิลล่าครับไปเล่นยูโรป้า นะครับกับ อ่าฟอเรสต์ก็ไป อ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็สรุปคร่าวๆสามทีมที่ตกชั้นนะครับก็จะมีเซาท์แฮมป์ตันนะครับ มีสิบสองแต้มอิปสวิชมียี่สิบสองแต้มเลสเตอร์นะครับมียี่สิบห้าแต้มนะครับก็เป็นอะไรที่น่าผิดหวังนะครับสำหรับ ทั้งสามทีมนะครับลงกลับไปสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับอ่ะเราแปลว่า ด้วยเรื่องของลิเวอร์พูลนะครับเมื่อคืนก็ จบไปแล้วก็เป็นการคว้าแชมป์สมัยที่ยี่สิบของลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นอะไรที่ ต้องยอมรับว่ายิ่งใหญ่สุดๆนะครับ แชมป์กลับมาสู่แอนฟิลด์อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อคืนนี้ใครดูถ่ายทอดสดนะครับก็จะมี เหล่าบรรดาผู้จัดการทีมต่างยุคต่างสมัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจอร์เก้นคล็อปนะครับ ราฟาเอลเบนิเตสนะครับ อ่า เอียนรัชนะครับพวกนี้มาหมดนะครับตำนานต่างๆหลายๆคนนะครับมาหมด นักเตะเก่าอย่าง จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับกัปตันทีมที่ ชูถ้วยแชมป์ไปเมื่อห้าปีที่แล้วนะครับสตีวีจีนะครับสตีเฟนเจอราร์ดก็ กลับมาสู่แอนฟิลด์เมื่อคืนนี้นะครับ หลังจากเกมที่เสมอกับ คริสตัลพาเลซนะครับก็เป็นการ ปิดฤดูกาลนะครับแล้วเปิดฤดูกาลใน ฤดูกาลหน้านะครับลิเวอร์พูลจะพบกับคริสตัลพาเลซอีกครั้งหนึ่งในเกม Community Shield นะครับก่อนเปิดฤดูกาลนะครับลิเวอร์พูลในฐานะแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ คริสตัลพาเลซในฐานะแชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับเมื่อคืนก็มีการ ตั้งธงนะไม่ใช่ตั้งตั้งธงตั้งแถวนะครับตั้งแถวรับแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยก็ตั้งแถวให้กับ คริสตัลพาเลซในฐานะแชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับก็เป็นอะไรที่ชื่นมื่นกันไปสำหรับเมื่อคืนนะครับก็เป็นความสวยงามของฟุตบอลนะครับ เมื่อคืนลิเวอร์พูลก็พลาดท่าให้กับ คริสตัลพาเลซนะครับออกนำไปก่อนจากความผิดพลาดของ จะบอกว่าผิดพลาดก็ผิดพลาดนะก็คือ คอนเนอร์แบชลีย์ครับจ่ายบอล ไม่ดีนะครับไปโดนตัดกลางทาง นะครับก็เป็นพาเลซที่ตัดได้ก็จ่ายให้กับซา ตอนนั้นเนี่ย เห็นภาพช้าเนี่ยโหต้องบอกว่าเซนเตอร์แบ็กของลิเวอร์พูลนี่อยู่กันคนละโยชน์เลยนะเวอร์จิลฟอนไทอยู่ฝั่งไอ้โคนาเต้อยู่ฝั่งนะครับซาก็หลุดเข้าไปแปรผ่าน อ่าอลิสันบิเกอร์ เข้าไปแล้วก็ประตูตีเสมอของลิเวอร์พูลก็ได้มาจากโมซาลาห์ครับ ก็เป็นประตูที่ยี่สิบเก้านะครับของเขานะครับ ในฤดูกาลนี้ก็คว้ารองเท้าทองคำไปนะครับสำหรับโมซาลาห์ส่วนนะครับการฉลองแชมป์นะครับเมื่อคืนนะครับ ก็อยากจะพูดถึงก็คือ การ มอบถ้วยนะครับคือคนมอบถ้วยนั่นก็คือ อาลันแฮนเซน นะครับอาลันแฮนเซนเนี่ยอยู่กับลิเวอร์พูลผมทันพอดีนะครับในช่วงเริ่มต้นที่ ที่ดูฟุตบอลนะครับอารันแฮนเซนเนี่ยเป็น กัปตันทีมของลิเวอร์พูลในช่วงปี อ่าผมจำปีที่แน่ๆไม่ได้แต่เขาเลิกเนี่ยประมาณสัก หนึ่งเก้า อ่าเก้าศูนย์นะปีเก้าศูนย์ประมาณนี้แหละเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งประมาณนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะลิเวอร์พูลก็ตกต่ำลงมาเรื่อยๆอารันแฮนเซนเนี่ยเป็น ชาวสกอตนะครับ ได้แชมป์กับลิเวอร์พูลนะได้แชมป์กับลิเวอร์พูลนะ อ่าดิวิชั่นหนึ่งเดิม แปดสมัย ดิวิชั่นหนึ่งเดิมนะนะก็คือปัจจุบันก็คือเปลี่ยนมาเป็นพรีเมียร์ลีกนี่แหละ นะครับ ดิวิชั่นหนึ่งเดิมนั้นอารันแฮนเซนเนี่ย พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ แปดสมัย อ่า ยูโรเปียนคัพนะครับหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย สามสมัย เอฟ เอ เอฟ เอ คัพนะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะสองสมัยแล้วก็ อ่าลีกคัพนะครับก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปนะครับเป็นลีกคัพเนี่ย สี่สมัยนี่คืออลันแฮนเซน ในยุคนั้นนะครับถือว่ายิ่งใหญ่มากนะครับเป็นกองหลังที่ สุขุมเยือกเย็น เข้าปะทะดีนะลูกย่ำสูงใหญ่นะครับลูกกลางอากาศเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเนี่ยคือภูผาหินของแอนฟิลด์ของแท้นะครับเนี่ยคือของแท้นั่นคือในยุคแรกที่ผมดูลิเวอร์พูลมานะครับอลันแฮนเซ่นเนี่ยครับเป็นผู้มอบถ้วยให้กับเวอร์จิลฟันไดค์เราก็มีความคาดหวังว่าความยิ่งใหญ่นั้นจะกลับมาสู่แอนฟิลด์นะครับอลันแฮนเซ่นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอายุเท่าไหร่นะแต่ว่ามีข่าวว่าอลันแฮนเซ่นเนี่ยก็ร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าตอนนี้น่าจะอายุสักนู่นแหละปาเข้าไปเจ็ดสิบแล้วเจ็ดสิบแล้วน่าจะเป็นประมาณนี้อลันแฮนเซ่นนะก็เป็นคนมอบถ้วยให้กับเวอร์จิลฟันไดค์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเราเห็นสองตำนานผู้ยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูลนี่คือแชมป์สมัยที่สองของเวอร์จิลฟันไดค์นะครับก่อนหน้านี้เขาได้ในปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้เป็นกัปตันนะครับก็คือตอนนั้นเป็นจอร์แดนแฮนเดอร์สันครับเป็นกัปตันลิเวอร์พูลมาได้ปีนี้นะครับปีนั้นเนี่ยไม่ได้ฉลองกันมากมายนะครับคือรับแชมป์แบบเงียบๆนะครับรับแชมป์ที่ที่แอนฟิลด์อ่ะเงียบๆนะครับไม่มีไม่มีแฟนบอลนะเพราะว่าตอนนั้นมันมีปัญหาเรื่องโควิดแต่ปีนี้นะครับก็เป็นแชมป์อย่างยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็การมอบถ้วยเมื่อคืนนี้นะครับสองตำนานที่ผมดูมาเนี่ยคือหลายๆคนเนี่ยเด็กสมัยนี้ไม่ทันแน่นะครับแต่ผมเนี่ยดูมาตั้งแต่ในยุคนู้นนะครับในยุคสมัยที่ทีวีเนี่ยฟุตบอลเนี่ยมันไม่ได้หาดูง่ายเหมือนสมัยนี้นะเมื่อก่อนนี้ต้องขนขวายกว่าจะหาดูได้นะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับซึ่งลิเวอร์พูลก็ครองความยิ่งใหญ่ตั้งแต่ทศวรรษที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ ต่อเนื่องมานะครับก็คว้าแชมป์มากมายอารันแฮนเซ่นคือผู้มอบถ้วยให้กับถ้วยพรีเมียร์ลีกณปัจจุบันนะโทผูกริบบิ้นสีแดงสวยงามเลยเมื่อคืนนี้เอามาวางไว้ที่แอนฟิลด์นะครับก็แน่นอนครับว่าในแต่ละโมเมนต์แต่ละซีนแต่ละฉากแต่ละทุกภาพของการเคลื่อนไหวเมื่อคืนนี้มันก็ถูกจารึกไว้เป็นประวัติศาสตร์นะครับหลังจากวันนี้นะครับวันนี้นะวันนี้วันนี้ก็คือวันจันทร์นะครับก็จะมีการแห่ถ้วยที่แอนฟิลด์นะเมื่อวานนี้แห่ถ้วยที่ประเทศไทยนะแต่ว่าผมไม่ได้ไปร่วมนะครับก็คือวันนี้จะมีการแห่ถ้วยที่แอนฟิลด์นะครับที่อ่าผมจำไม่ได้นะว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่าก็คือทุกเหมือนทุกครั้งที่ที่ที่ผ่านมาที่ได้แชมป์แล้วก็มีการแห่ถ้วยกัน ประมาณสักสองทุ่มเศษๆ เวลาประเทศไทยนะเวลาประเทศไทยเวลาอังกฤษเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่ว่าเวลาประเทศไทยก็ประมาณสองทุ่มนะครับใครเป็นสมาชิกของ อ่าทาง LFC นะครับ ที วี ก็เข้าไปดูได้นะก็ วันนี้เนี่ย ก็เป็นวันที่ชื่นมื่น ของเหล่าบรรดา เดอะค็อป นะครับแล้วก็มีการเสริมทีมอะไรมากมายใน ฤดูกาลหน้าเราคาดหวังว่าจะมี เขาเรียกอะไร การต่อยอดต่อยอดจาก ทีมปัจจุบันที่เรามี นะครับแล้วก็ต่อยอดไปในฤดูกาลหน้านะครับผู้เล่นที่จะเข้ามาเสริมทัพก็ผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันแต่วันนี้ไปก่อนครับแล้วก็ยินดีกับเหล่าเดอะค็อป ทุกท่านนะครับทุกท่านที่เป็นเด็กหงเลยนะครับสำหรับคนในช่องนี้นะครับ คือไม่ต้องพูดถึงเลยเดอะค็อป ล้วนๆนะครับเราจะ เชียร์ทีมที่เรารักไปอย่างต่อเนื่องนะครับก็ ยินดีด้วยกับความสำเร็จในฤดูกาลนี้ นะครับมาวันนี้ไปก่อนครับ